รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
อยากให้
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand
ผลักดันให้ความคลางแคลง
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
เมื่อแผ่นดินที่ยืนอยู่นี้
All New Fortuner New Legend of the Pride
แล้วทำไม
สวัสดีค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักเพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดิน กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ทุกคืนวันศุกร์เวลาดีแบบนี้ทางช่อง NBT ด้วยกันค่ะ รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูหน่วยงานหรือบุคคล ที่ดำเนินตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดินค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า วันนี้สถาบันพระปกเกล้าพาเรามาพบกับเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเรื่องราวที่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 7 ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในหลักรัฐศาสตร์การปกครองของสมเด็จพระบรมชนกนาถนั่นคือสมเด็จพระปิยมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์จึงทรงตั้งอภิรัฐมนตรีสภาเพื่อทำหน้าที่ในการปรึกษาราชการแผ่นดิน โดยพระองค์ทรงสถาปนาขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2468 ภายหลังจากขึ้นครองราชย์ได้เพียง 2 วัน ซึ่งประกอบด้วยอภิรัฐมนตรีที่เป็นพระราชวงศ์ชั้นสูง 5 พระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช สมเด็จพระเจ้าพิยาเธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าพิยาเธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งอภิรัฐมนตรีเพิ่มขึ้นอีก 3 พระองค์ นั่นคือสมเด็จพระเจ้าพิยาเธอ เจ้าฟ้ายุคนธิคำพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ สมเด็จพระเจ้าพิยาเธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน และพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย ด้วยเหตุนี้คณะอภิรัฐมนตรีจึงนับเป็นกฎหมายฉบับแรกที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งอภิรัฐมนตรี เป็นสภาที่ปรึกษาภายใต้พระปณิธานที่ว่า
คณะอภิรัฐมนตรีที่ทรงเลือกมานั้น พิจารณาจากประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ผ่านมา ตามฐานะความรับผิดชอบ ตั้งแต่สมัยพระราชบิดาของข้าพเจ้า
ดังนั้น อภิรัฐมนตรีสภาจึงเป็นวิวัฒนาการของคำว่าคณะองคมนตรีในปัจจุบัน สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า เพราะชีวิตมนุษย์เรานั้นไม่ได้ยืนยาวนานสักเพียงใดนะคะ แต่การอยู่เพื่อทำความดีให้กับสังคมนั้น คือสิ่งที่หลวงพ่อพบโชคได้ดำริเอาไว้ ด้วยคำสอนของหลวงพ่อพบโชคติสวังโส แห่งวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย มักเป็นคำสอนที่เข้าใจง่าย ให้กับผู้ที่เข้ามากราบหลวงพ่ออยู่เสมอ และในทุกๆ ครั้งคำสอนที่ได้ยินนั้นก็จะไม่เหมือนกัน หากแต่ทุกๆคำสอนที่หลวงพ่อเปล่งวาจาออกมา ทุกๆคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับคำสอนนี้ องค์กรที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องมี 5 บารมีด้วยกัน คือ 1 ปัญญาบารมี 2 ปัจจัยบารมี 3 อำนาจบารมี 4 บริวารบารมี 5 ศรัทธาบารมี วันนี้คณะนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์ หรือเทปคอตรุ่นที่ 9 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้เดินทางมาทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์กับวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้เนื่องจากวัดห้วยปลากั้งมีกิจกรรมเพื่อสังคมมากมาย ที่หลวงพ่อพบโชคเป็นผู้รังสรรค์ขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะจรรโลงจิตใจของคนในการคืนคนดีมีคุณภาพสู่สังคมไทยให้มากที่สุด
ก็คือวัดนี้ถามว่าสะอาดไหมดูสะอาดเนาะ แต่ว่ามันจะมีเครื่องคัดแยกขยะหมายถึงคนชราที่นี่จะมีรายได้จากการเก็บขยะเขามีรายได้เขาก็ชื่นใจเครื่องคัดแยกขยะมีชีวิต มีคลินิกอยู่ข้างหน้าเห็นยัง มีพยาบาลวิชาชีพ2มีผู้ช่วยพยาบาลอีก2ตอนนี้ผู้ช่วยพยาบาลแบบนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลนี้เราต้องส่งไปเรียน อันนี้ก็เด็กของเรานี่แหละเมื่อก่อนเขาอยู่ตัวแค่นี้นะตอนนี้ที่สอบติดคณะพยาบาลเป็นติดที่ม.พะเยาที่กำลังมอบตัวเข้าไปเรียนเนี่ย เรียนรอบๆแถวนี้ก็มีคนทักถามว่าแท็บคอตก็ถามว่าพบโชคแล้วเธอไม่สร้างโรงเรียนหรอทำไมเธอไม่สร้างเรียนเธอมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าที่สุดในโลกเนี่ยส่งไปเรียนข้างนอกมีผลดีอย่างไร ลูกหลวงพ่อกลายเป็นมีเพื่อนเป็นลูกครูลูกตำรวจ เขามีสังคมของเขาหลวงพ่อเคยร้องไห้ครั้งหนึ่งนะเด็กมาถามว่าแม่มันใส่เสื้อสีน้ำเงินแม่ใส่เสื้อสีขาวลายๆกระโปรงสีน้ำเงินหลวงพ่อแม่มันทำงานอะไร หลวงพ่อจะไม่เอาเด็กนี้มาขายเด็กขาดฉะนั้นคนบอกว่าทำไมไม่ทำพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมบอกไม่เอาคือเราไม่ได้ทำมาหากินแบบนี้
จากนั้นทางคณะนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์ หรือเทปคอตรุ่นที่ 9 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อร่วมสนับสนุนการก่อสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆของทางวัดห้วยปลากั้ง
อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจ กับ คณะเทปคอตรุ่นที่ 9 ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกคนทุกท่านที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และนอกจากนั้นยังมาดูแลเด็กกำพร้าและคนชราที่วัดห้วยปลากั้ง ซึ่งเป็นหน้าอนุโมทนาบุญอย่างยิ่งในการสร้างคนสร้างมนุษย์ และก็ให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับคณะเทพคอตรุ่นที่ 9 ที่ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีให้กับวัดห้วยปลากั้ง เชียงรายด้วยยอดเงิน 755,000 บาท อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจมาณโอกาสนี้ด้วย
วันนี้ทางคณะนักศึกษาเทปคอตรุ่นที่ 9 ได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับทางวัด ทั้งนี้อาหารในแต่ละวันไม่เพียงจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนภายในวัดเท่านั้น ยังสามารถเลี้ยงรับรองนักท่องเที่ยว และยังขยายผลไปยังชุมชนโดยรอบทำให้ได้อาหารครบทั้ง 3 มื้อในการดำรงชีพ นับว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางคณะนักศึกษาเทปคอตรุ่นที่ 9 ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุย พร้อมเรียนรู้กระบวนการคิดของหลวงพ่อพบโชค ที่อุทิศตนให้กับงานสาธารณกุศลต่างๆ มากมาย และนี่คือพระนักพัฒนาที่สร้างคนให้ทุกๆชีวิตมีคุณค่าในสังคมอย่างดีที่สุด ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะสิ่งที่หลวงพ่อพบโชคได้กระทำให้กับแผ่นดินนั้น ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ที่วัดห้วยปลากั้งมีเด็กมากกว่า 993 คน คนชราและคนเร่ร่อนมากกว่า 115 คน ยังไม่นับรวมกับคนงานและผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนต่างๆนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ในการช่วยพัฒนาแผ่นดินและให้โอกาสกับคนเหล่านี้ เพื่อให้เขาเป็นคนดีในสังคมไทย
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
หลายคนเชื่อในการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นเกมที่ดี เริ่มต้นการต่อสู้ เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่แข็งแรง เริ่มต้นการผจญภัย เริ่มต้นฤดูแห่งสีสัน เริ่มต้นการเดินทางที่ดีที่สุดไปกับเรา การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสินพร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
โครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โดยบริษัทสิทธินีครีเอชั่นร่วมกับภาคีเครือข่ายทสม.ปลูกป่าเพื่อแทนคุณแผ่นดินไปแล้ว 30,000 ต้น ครั้งต่อไปเราจะปลูกกันอีก 10,000 ต้น ที่วัดพระธาตุภูผาชัยจังหวัดเพชรบูรณ์ มาร่วมกับ Eing Eing สืบทอดสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันค่ะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิด
สัมผัสเศรษฐกิจโลกสมัยรัชกาลที่ 7 แล้วพบกับการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมของหลวงพ่อพบโชคให้กับลูกๆ แล้วไปภาคภูมิใจกับงานออมสินโลกกับธนาคารออมสินศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้ 4 ทุ่มครึ่งกับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ไทยยังเป็นไทย หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand ด้วยภารกิจและบทบาทอันสำคัญของธนาคารออมสิน ในฐานะของการเป็นสถาบันการเงินเพื่อการออม ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงเป็นผู้ริเริ่มกิจการออมสินขึ้นครั้งแรกบนผืนแผ่นดินไทย โดยตลอดระยะเวลากว่า 103 ปี ธนาคารออมสิน ยังคงยึดมั่นภารกิจในการส่งเสริมการออมทรัพย์ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ตลอดจนมุ่งมั่นพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับฐานราก และลูกค้ารายย่อยให้ดีขึ้น ส่งเสริมให้ทุกชุมชนทั่วประเทศ สามารถพัฒนาให้ชุมชนของตนเอง มีความเข้มแข็งและทุกคนในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยการน้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติตามแนวพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า
ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอแม้จะบางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ก็ทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำสมควรที่จะปฏิบัติ อันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของเศรษฐกิจ พอเพียง
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงที่พระมหากษัตริย์ของไทยทรงวางรากฐานการเงินการธนาคารเพื่อให้ประชาชนของพระองค์เรียนรู้ในเรื่องของการออมทรัพย์เพื่อยังประโยชน์ให้กับประเทศมีความมั่นคงและยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้ วันนี้รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินขอแสดงความยินดีกับธนาคารออมสินธนาคารที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชนมาอย่างยาวนานและวันนี้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2559 และรางวัลบูธตกแต่งสวยงามนะคะแห่งปี 2559 จากงาน Money Expo ครั้งที่ 16 ค่ะ ณ ห้องบอลรูม โรงแรมโซฟิเทลโซแบงคอกแห่งนี้ ถือเป็นเวทีอันทรงเกียรติสำหรับการมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards 2016 ซึ่งเป็นรางวัลที่ทางวารสารการเงินธนาคารจัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้กับนักการเงิน ธนาคาร สถาบันการเงิน และบริษัทจดทะเบียนรวม 42 รางวัลด้วยกัน โดยได้รับเกียรติจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards 2016 และคุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินการธนาคาร การจัดงานมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards 2016 ขึ้นในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่ 9 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกย่องผู้บริหาร ธนาคาร สถาบันการเงิน และบริษัทจดทะเบียนที่มีผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้ธนาคารออมสินได้รับรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2559 Best Retail Bank of the Year 2016 ซึ่งเป็นรางวัลที่ทางบริษัทการเงิน ร่วมกับสวนดุสิตโพลทำการสำรวจจากผู้เข้าชมงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่มีความสนใจชื่นชอบในการบริการทางการเงิน พร้อมทั้งตัดสินใจเลือกใช้บริการมากที่สุดทั้ง 6 ครั้งตลอดทั้งปี ส่วนอีกรางวัลที่ธนาคารออมสินได้รับครั้งนี้ คือรางวัลการจัดการแสดงบูธสวยงามยอดเยี่ยม ประเภทพื้นที่ขนาดใหญ่พิเศษ ขนาด 850 ถึง 1,000 ตารางเมตร ในงานมหกรรมการเงินครั้งที่ 16 Money Expo 2016 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับธนาคาร สถาบันการเงิน และองค์กรที่เข้าร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo โดยผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการตัดสินรางวัลบูธสวยงาม ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมและจิตรกรรม ซึ่งจะมีเกณฑ์การตัดสินที่พิจารณาจากแนวความคิดสร้างสรรค์ อันสอดคล้องกับแนวคิดทางการจัดงานในแต่ละปี
ครับสำหรับในวันนี้นะครับเป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งของธนาคารออมสินนะครับที่เราได้รับรางวัลBest Retail Bank of the Year 2016 จากนิตยสารการเงินธนาคารนะครับซึ่งเป็นการจัดงานในครั้งที่ 16 นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในงานก็คือ Best Retail Bank of the Year 2016 และอีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลบูธขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งก็เป็นรางวัลบูธที่สวยที่สุดในงานนะครับซึ่งจากความที่เราได้รางวัลนี้ เกิดจากการที่ ลูกค้าประชาชนทั่วไปได้โหวตให้คะแนนกับธนาคารออมสินว่าเป็นแบงก์รายย่อยที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเรามีบูธที่สวยงามมีบริการที่หลากหลายมีโปรโมชั่นที่โดนใจแล้วก็มีการใช้บริการจริงจากลูกค้าโดยการให้บริการที่เอาใจใส่จากพนักงานของธนาคารออมสินนะครับแล้วก็มีประชาชนทั่วไปเนี่ยให้คะแนนกับเราสูงที่สุดจนทำให้เราได้รางวัล Best Retail Bank of the Year ในปีนี้นะครับ
นับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของธนาคารออมสินที่มุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการบริการ และการยืนหยัดเคียงข้างประชาชน ดังคำมั่นสัญญาที่พูดว่า ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชนค่ะ รางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards 2016 ที่จัดขึ้น มุ่งหวังเพื่อให้การสนับสนุนความสำเร็จของธนาคาร สถาบันการเงิน และบริษัทจดทะเบียน ให้เป็นที่ประจักษ์กับสังคม ที่นอกจากจะเป็นการให้กำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว ก็ยังมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมบุคลากร องค์กรภาครัฐและเอกชน ที่อยู่ในแวดวงตลาดเงิน ตลาดทุน ให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาศักยภาพของสถาบันตนเอง ให้มีความก้าวหน้า พร้อมทั้งยังสามารถแข่งขันในระดับภูมิภาค และระดับโลกต่อไปได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน
เราคิดว่าเราจะพยายามที่จะพัฒนาการให้บริการของเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับจากการที่ประชาชนให้ความไว้วางใจกับธนาคารออมสินในครั้งนี้เราก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าเป็นครั้งแรกที่ธนาคารของรัฐเนี่ยให้บริการ ได้ประทับใจประชาชนมากกว่าธนาคารพาณิชย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารออมสินของเราเนี่ยดูแลลูกค้ารายย่อยมากที่สุดในประเทศไทยจึงเป็นรางวัลที่เหมาะกับธนาคารออมสินที่เราจะดูแลลูกค้ารายย่อยของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการดีๆให้กับลูกค้าโดยมีโปรโมชั่นที่โดนใจอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามความก้าวหน้าของธนาคารออมสินกับบทบาทใหม่ในการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมออมสินโลก WSBI Annual Meeting 2016 ที่กรุงเทพมหานครที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสินพร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสินพร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
พบกับการแข่งขันกอล์ฟ Challenge Skill Game หนึ่งเดียวในประเทศไทย ทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่าย 2 โมงทางช่อง NBT Golf Paradise เรารู้คุณต้องชม
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิด
สัมผัสเศรษฐกิจโลกสมัยรัชกาลที่ 7 แล้วพบกับการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมของหลวงพ่อพบโชคให้กับลูกๆ แล้วไปภาคภูมิใจกับงานออมสินโลกกับธนาคารออมสิน ศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้ 4 ทุ่มครึ่งกับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ไทยยังเป็นไทย หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand กับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของธนาคารออมสินนะคะ กับงานประชุมออมสินโลก ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 21 ที่ประเทศไทย ปีนี้ธนาคารออมสินเป็นเจ้าภาพนะคะ ได้รับความร่วมมือจากทางกรมเจ้าท่า และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพต้อนรับการประชุมออมสินโลกขึ้นค่ะ ธนาคารออมสินได้จัดแถลงข่าวเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ การจัดการประชุมธนาคารออมสินโลก WSBI Annual Meeting 2016 ในหัวข้อ Banking in the 21st Century ของสถาบันออมสินโลกที่จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ถึงวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมนี้ ณ โรงแรมอาวานีริเวอร์ไซด์บางกอกกรุงเทพ ซึ่งทางธนาคารออมสินได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากองค์กรภายในประเทศที่เกี่ยวข้อง อาทิ คุณสมชาย สุมนัสขจรกุล รองอธิบดีกรมเจ้าท่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และคุณพรพันธ์จิรนันท์สุโรจน์ที่ปรึกษาการจัดการประชุมธนาคารออมสินโลก ในการเป็นที่ปรึกษาแนะนำและเตรียมการสำหรับการต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุม จากประเทศสมาชิกของสถาบันออมสินโลก ทั้งในด้านความเหมาะสมเรื่องของการจัดการแสดง อันเป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมไทย ตลอดทั้งให้คำแนะนำและความเหมาะสม ด้านสถานที่จัดการแสดงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิต และรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมของคนไทย ทั้งนี้เพื่อให้ชาวต่างชาติเกิดความประทับใจ และกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยซ้ำอีกครั้ง โดยธนาคารออมสินคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก นับเป็นโอกาสที่ดีในการช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศ วัฒนธรรมไทย และแผนงานเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ที่นานาประเทศได้รับความรู้ถึงความก้าวหน้าในด้านต่างๆของประเทศไทย
ครับการประชุมWSBI ครั้งนี้นะครับอันดับแรกก็คือสามารถ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในมุมที่เราเป็นผู้นำในธนาคารออมสินนะครับ ออมสินโลกนะครับเพราะว่าในเรื่องของ WSBI เนี่ยเป็นสถาบันการเงินที่รวมกลุ่มกันทั่วโลกประมาณ110ธนาคารจาก79ประเทศทั่วโลกก็มาร่วมประชุมเพราะงั้นเนี่ยอันดับแรกก็มีการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมทางการเงินที่การดูแลเศรษฐกิจฐานรากลูกค้าผู้มีรายได้น้อยพวกนี้นะครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยส่วนวัตถุประสงค์ที่2ก็คือเมื่อระดับผู้นำของธนาคาร WSBI มาประชุมในประเทศไทยก็จะเกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของความน่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยนะครับอันที่3เนี่ยนะครับก็คือว่าเราเองเนี่ยก็จะสามารถแสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำธนาคารประชาชน ในภูมิภาค AEC ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ
การจัดประชุมครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ธนาคารออมสินจะได้แสดงถึงความพร้อมในการเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับการที่ประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC พร้อมกันนี้ ธนาคารออมสินยังได้กำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อพัฒนาการให้บริการทางการเงิน รองรับการเปิดเสรีอาเซียน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเช่น ลาว เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมานับว่าเป็นก้าวสำคัญอันน่าท้าทายในการเป็นผู้นำกลุ่มธนาคารออมสินของ AEC บนเวทีระดับโลก เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ เราชาวไทยได้เป็นตัวแทนของการจัดออมสินโลกขึ้น ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 การจัดประชุมงานออมสินโลกในครั้งนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ธนาคารต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกที่มาประชุมครั้งนี้ จะได้เห็นภาพลักษณ์ที่สวยงามของประเทศไทย และจะกลับมาเที่ยวกันนะคะ และบอกต่อๆไปถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาติไทยของเราที่งดงามแบบนี้ค่ะ และในศุกร์หน้าพลาดไม่ได้นะคะ กลับมาติดตามชมกันต่อค่ะว่า การประชุมครั้งนี้ประเทศไทยเราได้ประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand หมดเวลาในการทำด้วยใจให้ด้วยความรักร่วมกันอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพโดยเฉพาะยิ่งนะคะ ห้อง Presidential Suite แห่งนี้ค่ะ หากท่านผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำ สามารถคลิกเข้าไปชมได้ที่ www.inging.com หรือที่ YouTube Eing Eing Siddhini กับอีกหนึ่งช่องทาง ถ้าหากเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ ที่ Eing Eing Siddhini เช่นเดียวกันค่ะ เกิดเป็นคนไทยเราต้องสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สวัสดีค่ะ
เราไมตรี
ร่วม 50 ปีกับตำนานแห่งสูตร สูตรเจ้าคุณ สี่แยกคลองตันที่เดียว 02 319 1793
จับมือกันเดินก้าวไป สร้างไทย ให้เป็นชาติที่งดงาม ด้วยเมืองไทยเรามีพ่อหลวงหาซึ่งเป็นเพชรองค์สยาม ขอคนไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว